เดี๋ยวเป็นเกร็ดความรู้นิดนึงนะครับ เรื่อง อี จี อาร์ ว่ามันทำงานยังไง แล้วทำไมเวลา อี จี อาร์ เสียนะครับ มันถึงมีโอกาสที่น้ำหล่อเย็นจะรั่ว ในรถที่เป็นยูโรสี่หรือยูโรห้านะครับ ส่วนใหญ่นะครับ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ มันจะมี อี จี อาร์ Cooler อี จี อาร์ Cooler เนี่ยมันจะอยู่หลังจาก Cat หรือ ดี พี เอฟ ลักษณะนี้นะครับ ลองมาดูใกล้ๆ หาเข้ามา อันเนี้ย อันเนี้ยคือตัว อี จี อาร์ Cooler ที่จะระบายความร้อนไอเสียก่อนที่จะเอาเขม่าหรือควันไอเสียเนี่ยกลับเข้าไปเผาไหม้ในเครื่องยนต์ กรณีถ้า อี จี อาร์ เสีย อี จี อาร์ แตกนะครับ มันมีโอกาสที่น้ำ coolant นะครับ ที่มันวนนะครับ ระบายความร้อนไอเสียตรงเนี้ย มันจะไหลออกท่อไอเสีย แล้วทำให้น้ำในเครื่องยนต์หายได้ เพราะว่าบางคนเนี่ยมีอาการน้ำหายหาไม่เจอนะครับ ไม่ได้หายเยอะหายทีละนิดเนี่ย อี จี อาร์ Cooler ถ้ามันรั่วมันแตกมันเสียก็มีโอกาสน้ำหายได้เหมือนกันนะครับ ถามว่า อี จี อาร์ ตัวเนี้ยมันทำงานตลอดเวลาหรือเปล่านะครับ ตัว อี จี อาร์ Cooler เนี่ยทำงานตลอดเวลา แต่ว่าการวนเอาไอเสียกลับเข้าไปในเครื่องยนต์เนี่ยมันไม่ได้วนเอาไอเสียตลอดเวลานะครับ เพราะว่ามันจะมีลิ้นเปิดปิดนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยเวลาแรงดันไอเสียมันเยอะนะครับกว่าปกติ อี จี อาร์ Cooler เนี่ยจะระบายความร้อนแล้วก็วนกลับเข้าไปในฝาสูบนะครับ ถ้าตรงนี้มันเก่านะครับ หรือว่ามันเสียก็มีโอกาสที่ coolant จะหายนะ เป็นอีกหนึ่งจุดหนึ่งจุดที่ควรสังเกตนะ ถ้ารถมีอายุเยอะแล้วน้ำหายแล้วหาไม่เจอลองถอด อี จี อาร์ Cooler มาดูนะครับ อาจจะเห็นคราบเขียวๆด้านในก็ได้